นะครับ
ในน้ำจะมีสารเคตามีน
ผมชอบเบิก น้ำหน่อกล้วยกับน้ำลูกกล้วยแล้วก็จะไปตำแช่ รางจืด ล้างพิษได้ไหม
ได้
ได้ป่ะอาจารย์
ได้แต่อย่าเยอะถ้าเยอะแล้วมันหมด <laughs>
นี่คือประเด็น
มันก็50-50เหมือนกันนะอาจารย์ลูกกล้วย50น้ำหน่อกล้วย50 แล้วก็ให้แกไปตำ
เออ อืม เออต้องแยกเขาไปเป็นหนึ่งเพราะว่าไอ้น้ำไปแช่กับไอ้น้ำมันก็ใช้น้ำหน่อกล้วยอย่างเดียว
ต้องการ
อ่าใช่
อ๋อ
น้ำหนอกกล้วย
แล้วต้องเอาน้ำหน่อกล้วยไปแช่อย่างเดียวกับรางจืด
ล้างพิษ ไปแช่กับ ล้างจืดอย่างเดียว
ล้างจืด
ลูกกล้วยเขาจะไปราดให้ลูกมันอยู่รู้ทัน
กล้วยกับล้างจืด
คนละอันกัน
อ่าฮะ
ลูกกล้วยเป็นอาหารเป็น
แยก
เพราะว่าลูกกล้วยเนี่ยมันจะสร้างให้
คาร์โบไฮเดรต
เพราะเป็นอาหารหลักของต้นไม้ เมื่อล้างเสร็จอย่างต้นที่มันใบร่วงแล้วออกใบใหม่อ่ะ มันไม่มีใบแก่เลยอ่ะราดน้ำลูกกล้วยตามเลย พอราดไปสักงวดหนึ่งอย่างน้อยห่างกันสัก3 หรือ 7 วัน แล้วก็ราดน้ำลูกกล้วยใส่ไป ใบมันก็จะแก่มันก็จะมีภูมิต้านทานถ้าใบอ่อนเหมือนเด็กอ่อนอ่ะ
เพราะนะไอ้
ทั้งหนอนทั้งอะไรโจมตีใบอ่อน
มันก็ต้องแบ่งเป็นสองชุดใช่ไหมอาจารย์ก็เป็นน้ำหน่อกล้วย
สองชุด หน่อกล้วยก่อน
หนึ่ง
เพราะใบอ่อนมันหวานหวาน
ผสมรางจืดก่อน
น้ำหน่อกล้วยก่อนเนี่ย
มันย่อย
นั้นหน่อกล้วยก่อนแล้วใส่ลูก
พอล้างที่ตกค้าง
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็
อ่า
ลูกกล้วย
ลูกกล้วย อันนั้นจะช่วยให้ใบแก่เร็ว แล้วก็มันได้สังเคราะห์แสงได้
แต่ทีนี้ผมจะปล่อย
มันได้แยกสารได้ถ้าเป็นใบอ่อนมันทำตะกรดแลคติก
อืม
ทีนี้ผมจะปล่อยไปกับน้ำเนี่ย
มันย่อยอย่างเดียวย่อยอย่างเดียวมันไม่มีตัวย่อยมันก็จะย่อย เละเทะไปหมด
แกจะปล่อยกับไปกับน้ำเลยอาจารย์
ปล่อยไปกับน้ำเนี่ยจะใช้สูตรยังไงใช้สูตรอะไร
ถ้า ถ้านั่นนะถ้าราด ล้างสารน่ะ ใช้ผสมเครื่องฉีดดีกว่า
ใช้เครื่องฉีด
มีไหมลง
ฉีดลงดินหรือว่า
นี่
ฉีด
ฉีดใบ
เครื่องฉีดก็มี
ลงดิน ฉีดลงดิน
ฉีดลงดินมี
เราเอาเป็นต้นไง
อ่ะ
เฉพาะต้น
อืมต้นไหนที่มันแย่ก็
ต้นที่มันแย่เนี่ยเราเอามันก่อน
ต้นละ20 ลิตร
อ่า
20 ลิตรต่อต้น
2 นาทีครึ่งผมไปจับนาทีแล้วอาจารย์ผมไปทำมาแล้ว2 นาทีครึ่งต้นหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่ฉีดอย่างเงี้ย
คือถอดเอาไอ้
กี่นาทีนะ
หัวบัว
2 นาทีครึ่ง
ไอ้หัวออกเอาแค่ก๊อก
ต้นหนึ่งอ่ะ
ก๊อกสาย
พ่นดินใช่ไหม
ใช่ป่ะ
พ่นดิน
แล้วก็
โคนทุเรียนแหละ
กดให้ มัน
ต่อยแค่นี้ 2 นาทีครึ่ง
ฟุ้งหน่อย แต่อย่าไปถอดไอ้ตรงหัวบัวมันถอด ก้านสูบออกไปเลยเหลือแต่ไอ้วาล์วตัวเนี้ย
เหลือแตะวาวอย่างเดียว
อ่า
อันนี้จะเยอะกว่านะต้องลองวัดดู
เออหลีได้
อ๋อ
มันมีวาวอยู่
ของผมเล่นทั้งสเปรย์แล้วผมก็จับเวลาเอา
อ๋อสเปรย์มันช้า ไม่ทันใจมันชอบหรอก
เอาไปเลย
วัยรุ่น
<laughs>
อย่าเยอะอย่าเยอะเกิน
หัวร้อน
เยอะแกก็เปลืองเองอ่ะมันไม่มีปัญหามันทำยิ่งเยอะมันก็
เยอะก็ไม่มีโทษ
ไม่มี
ล้างล้าง
เปลือง
แล้วก็เปลืองหน่อย
อีกสักเดือนนึงก็ทำอีกทีอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิด
ล้างพิษลำไส้
ต้นไหนมันมีใบอ่อนเยอะๆให้เอาลูกกล้วยใส่เข้าไป
ลูกกล้วยใส่ถ้ามันออกใบอ่อนมามากเลยเนี่ยต้นไม้เนี่ยทุเรียนเนี่ย
ต่ออาทิตย์ต่อมาก็มาใช้น้ำลูกกล้วย
ใช้น้ำลูกกล้วยฉีด แบบนั้นอ่ะ
ลูกกล้วยเดี่ยวๆเลย
เดียวๆเลย มันจะทำให้ใบแก่
หนึ่งต่อ
แก่ไว
หนึ่งต่อพันเนี่ย
แก่ไว้ใบไม่ใหญ่
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
แต่เวลาฉีดต้องระวังนะอย่าให้มันรอมันลงคน มันก็จะไม่แก่
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่แก่ไว
แล้วช่วงนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวมันใหญ่
พอเป็นใบอ่อนปุ๊บเพี้ยไฟลายแดงจะลงเลย
แล้วมันก็จะยาวออกยาวออก
ก็
เวลาใช้ฉีดต้องระมัดระวัง
ซื้ออันนี้ให้เขาผสมน้ำกะทกรกให้ไป ในน้ำลูกกล้วย
ในน้ำลูกกล้วยนะ
เอาน้ำลูกกล้วย700น้ำกะทกรก300ได้1,000
ต่อน้ำ
เนี่ยบอกสูตรให้แล้วนะ
ไม่ต่อน้ำเท่าไหร่
อาจารย์ใส่กะทกรกไปเพื่อไล่
หนึ่งต่อ
การ ลายแดง
อ๋อลายแดง ลายแดง
ว่ามันกินยอดอ่อนนี่นะ
มันจะกินใบอ่อน
ผมใส่ไปแค่1
ก็
ต่อ 1,000
1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร
เอ้ยคือผมได้หนึ่งสี่ ผมใส่ไปแค่100 มิลลิลิตรต่อลิตร
หนึ่งต่อพันใช่ไหมใบหนึ่งต่อพัน
หมายถึงไอ้
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่มันน้อยไปหน่อยใช่ไหม
อ๋อถ้าใบนี่
อันนี้ผสมไปเลยไปอยากเขาเรียกยำไปให้เสร็จ
ก็หนึ่งต่อพัน ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็คือ 700บวก300ก็เป็น 1,100ใช่ไหม
แต่ให้หนึ่งต่อพัน ถ้าฉีดลงดินสองต่อพันสามต่อพัน
1,000แล้วก็ไปใช้ในตา
แล้วหกลบ
ถ้าลุงชอบฉีด
มันต้องหกลบ 700
ลงดิน
ไม่ใช่กับ 300
นะ ลิตรละ
300 แล้วอะไรอีก
เออ
5
300
ลูกกล้วย
5 5 5 5 ซีซี
700 ก็รวมกันก็เป็น 1,100
ลิตรละ5 ซีซี
ลูกกล้วย700กับทกโลก300
ลิตรละ5
ก็1,000 ลิตรก็500 ซีซีอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปผสม
ครึ่งครึ่ง
ฉีด
นะ
ใบตาส่วนใหญ่หนึ่งต่อพัน
ลิตรถ้า 1,000 ลิตรก็
พันลิตร
หนึ่งต่อพันเลยฉีดใบได้
ก็ 5 ลิตร
1,500
สบาย
อันนี้ฉีดให้ใบมันแก่
1,500
ใช่
ไว
ไล่ไล่
1 ลิตร
เอาไล่อะไร
ลิตร
5
มัน
ไล่
ครึ่งเหรอ
ซีซี
กะทกรกเอ้ย
เออ
ใช่ไหมอาจารย์
ไล่แดง
ไล่ ไล่
ไรแดง
ถ้า1,000 ลิตรก็
ลายแดง
เอาไรแดง
ต้อง
เพี้ยไฟ
500
ฉีดไฟไรแดง
เพี้ยไฟลายแดง
200 500
500 ลิตร500
ลูกกล้วย
500 ซีซี
500 ซีซีก็5 ลิตรไงอาจารย์
เออ
ลูกกล้วยมีประโยชน์มากทำได้กับทุกอย่าง
เดี๋ยวจดสูตรไว้ด้วยลืม
ทำไม่ทันเลย
อ๋อเพราะลูก
ไม่ทัน
ลูกกล้วย
กล้วยอัดให้มันแก่
จะจดไว้เลยนะ
อ่าฮะฮะ
ให้แก่ไวด้วยให้แก่ไวด้วย
ถ้าฉีดดินไงถ้าฉีดใบ
กระทกโลกเข้าไปแก้พวกนี้
ไล่เพี้ย
ก็
เพราะไอ้
ไปช่วยกัน
ฉีดดินเท่าไหร่ฉีดใบเท่าไหร่ลงสูตรไป
กระทกโลกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีหนอ
อาจารย์ถ้าฉีดใบอาจารย์
นก็ใส่สับเสือ
เสือ
อาจารย์ครับถ้าฉีดใบอ่ะของลุงชอบ
ทกลก ตะไคร้หอม
ฉีดใบใช้ซีซีเดียว
ขอได้ฉีดดินก็ห้าไปเลย
เดี๋ยวกระตุ้นความง่วงหน่อยเอาไปไหนล่ะ
ครับ
เหมือนที่เราใส่บัวรถแล้ว
เดี๋ยวต้องให้จดไปเดี๋ยวลืม
ลุงชอบเป็นว่าสูบบุหรี่แบบไม่มีบุหรี่ติดตัว
มันต้องรีบแก้ปัญหาแล้วแหม
เพราะว่ามันสลัดใบไง
อ่า
สลัดใบออกใบอ่อน
ครับ
ทำไม่ดีมันจะตาย
จะตายมันไม่มีใบเลย
เพราะใบมันอ่อนปุ๊บมันไม่มีใบที่จะ แยกแสแยก
ไม่มีใบจะปรุง
ปรุงอาหาร
สาร
อาหาร
อาจารย์มันเป็นเพราะอะไรที่มันสลัดใบแล้วเปิด
เพราะว่ามันอยากตายไง
คนอยากตาย
ใช่
เหมือนมันกินยาพิษอะเหมือนมันกินยาพิษอะ
โลกนี้ไม่อยากอยู่แล้วใช่ไหม
ไปดูได้เลยว่าอยากตาย
แต่
อยากตาย
เหมือนกัน
มันโดนยาพิษไง
อ๋อ
ไม่ใช่ต้นไม้อยากตายกูก็อยากตาย
ไอ้ร้องว่าอยาก
แล้วก็โดนสารปนลูกผสมของน้ำหมัก EM เขาอะ
อ๋อ
น้ำหมักพอดอต่างๆครับ
คือปกติใบเนี่ยใบแก่มันจะไม่ทิ้งนะมันจะค่อยๆหลุดออกไป
มันจะหลุดไปทีละใบสองใบ
อ่าอันนี้มัน
ไม่
มันหลุดพร้อมกัน
ธรรมดามันจะหลุดเป็นกิ่งๆนะมัน
<laughs> อ่
อืม
จะแตกเป็นกิ่งๆนี่มันอย่างนั้นมัน
าใช่ ใช่ใช่
มันพร้อมใจ
โอ้
มันพร้อมใจกัน
แต่
แล้วก็พร้อมใจกันแตก
มันยังดีนะที่มันมีโผล่ออกมา
ใบอ่อนมามียังครับใบอ่อน
ไม่ พอมีโผล่ฮะ
ใบอ่อนโผล่ยัง
โห
เริ่มโผล่นะเพี้ยไฟลายแดงลงอีก
โผล่แล้วอ่า อ๋อ
อ่า
อ๋อมันอ่อนแอเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มากิน
อันเนี้ยใช้น้ำลูกกล้วยที่ผสมกับกระทกโลก
จีน
ต้องเอา
ฉีดพ่นซีซีละลิตร
ซีซีละลิตร
ฉีดพ่นทางใบ ถ้าลดรากก็ลดรากทางดินก็
ซีละลิตร 100 ซีซีของเราก็100ซีซีต่อ
5 ซีซีต่อลิตร
5 ซีซีต่อลิตร
ซีซีลิตร
คือน้ำลูกกล้วยใช่ไหมอาจารย์
น้ำลูกกล้วยที่ผสมไปแล้ว
ของเรา 200 ซีซี
เพื่อจะให้ใบมันแก่ใบมันแก่เร็ว
เดี๋ยวจดให้ด้วยนะ
ก็1 ต่อ
ใบมันใหญ่
100 แหละ
อันนี้ไปฉีดดินแล้วไม่ต้องไปฉีดไปถึงปลายรากหรอก
ของเราก็200 ซีซีเหมือนเดิมใช่
นี่
200 ซีซี
ต่อน้ำ200 ลิตร
ฉีดห่างโคนไปเนี่ยอย่างโคนเนี่ยติดโคนมายาวแต่ต้นใหญ่ก็ออกมาสักวาฝ่าเดินวน
สัก2 เมตรว่างั้นนะ
ไม่ต้องไปฉีดมันไปเดินไปไหนไหนไหนเปลือง
ก็ปุ่มผมนี่ตั้ง6 เมตร
ไม่ได้แต่ตามใจมันไม่ได้ต้องขัดใจมันบ้าง
6 วา อยู่ในรัศมี
<laughs>
สีรากด้วย
ใช่ครับอย่างกรณีของลุงชอบอันนี้คือเขาแตกใบอ่อนแล้วเราก็ต้องเร่งใบให้มันแก่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องไปใส่กระทกลกในน้ำมะพร้าวหรือว่าในน้ำหน่อกล้วย
ในน้ำลูกกล้วยเลย
น้ำกล้วยเลย
ไม่ต้องใส่น้ำมะพร้าวเลย
เอ้ยไม่ใช่น้ำไอ้หน่อกล้วยไม่ต้อง
น้ำหน่อกล้วยให้เขาไปใส่ไอ้นั่นเราไปล้างพิษ
เอาก็คือแยกกันไป
ล้างพิษ
ล้างจืด
อันนี้น้ำหน่อกล้วยกับรางจืด
นั่นเขาไปล้างยา
อันนี้
ฉีดหน่อกล้วยไปก่อนแล้วก็ฉีดไอ้
ตกค้าง
อันนั้นล้างพิษอันนี้ให้
ลูกกล้วย
อ๋อ
ใบแก่แล้วก็ป้องกันพิษไฟแดง
คราวนี้พอฉีดแล้วให้อาหารยังมีพิษตกค้างนะถ้าเราไปฉีดก่อนมันก็กินยาพิษเข้าไปอีก
ล้างก่อน
เราต้องล้างท้องก่อนหมอต้องทำความสะอาด
ล้างไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ให้ฉีดลูกกล้วยใช่ไหม
ล้างท้องก่อน
อาทิตย์ละ 3 วันก็ได้
อาจารย์ อ๋อโอเค
อ๋อละเอาล้างจืดใส่กับหน่อกล้วย
เพราะ
หน่อกล้วย
เอาต้นที่แย่มากก่อนแล้วเราจะรู้เองคราวนี้เราจะเข้าใจเลยวิธีการรักษา
ล้าง
ถ้าเราไม่เข้าใจเราไปทำทีเดียวใส่กับน้ำเราไม่รู้อัตราส่วนเจือจาง
อ่า
ไม่ได้ผลอีก
อ๋อมัน
ผลลัพธ์มันไม่เต็มร้อย
แล้วมันไปทุกต้น
แล้วไปไหนไหนก็ไม่รู้ไปนอกประเทศ หลุดพ้นดินแดนไปอีก